สวัสดีจ้า พุดะอันยายไหวมาอุบล อันมาหาลูก เลออันฝนตกแล้วเขาเจ้าจับอึ่งได้หลายหลายแล้วอัน เพิ่นเฮ็ดมาให้ยางมาจังซะแล้วยายไหวเลยเฮ็ดซุปสู่ให้เพิ่นกินลงมึงพุ่นน่ะต้มน่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ต้ม ต้มใส่อันตะไคร้อีตู้ อันมัน ยายไหวเฮ็ดซุปสู่ลูกกินจักเขาอีกินนำบ่กินนี่ดิ อันซุปอึ่งว่าน่ะเพิ่นว่าโบราณน่ะอืม อัน จะเป็นเขาเจ้าได้อึ่งหลายทางเนี่ยฝนตกแล้ว มันบ่ตกจากเทื่อแล้วเขาเจ้าเริ่มว่ามา หล่อนตกเริ่มมาเอ็ดซุปอึ่งให้ลูกกินลงบึง <laughs> ยายไหวมาโอ้เขาเจ้าเฮ็ดอึ่งแห้งอึ่งหยังมาน่ะแต่ว่ายายไหวบ่เอ็ดดอกยายไหวอันบ่ค่าดอกเพราะว่าแก่แล้วทั้งบ่พื้นเขาเอ็ดสภาพนั้นมาให้แล้วกับเลยอีตำซุปเอาไส้ออกเอาอันนั้นออกแล้วล่ะขี้มันออกอะซะ เอาเอาเอาขี้มันอันไส้มันเนี่ยออกแล้วสนุกแล้วยายไหวอันอีตำเฮ็ดซุปอึ่งลองมึงเด้อพี่น้อง คอยติดตามยายไหวเด้อเฮ็ดซุปอึ่งให้มึง ตำก่อนอื่นน่ะตำให้มันแหลกๆตำใส่บักพริก แห้งไว้จักหน่อยอะซะ ตำให้มันแหลกๆไว้ อัน น้ำต้มมันท่านเฮาเอาน้ำ ปลาร้าใส่จักหน่อยแดอันแล้วก็มีตะไคร้มีอีตู อันน้ำต้มอึ่งน่ะแล้วต้มอ่าวดุน ให้มันเปื่อยให้มันเปื่อยแล้วก็ตำแหลกๆอะซะ ตำแหลกๆแล้วให้ เขาก็ใส่อัน เฮามาเฮ็ดซุปเฮาว่าไป นี่เด้อึ่งอันเพิ่นเสียบมาเสียบมานะอึ่งนะมีแต่แม่ไข่อันท้องมันใหญ่ๆนะนี่เพิ่นเสียบมาละยายไหวเอาไปผ่าแล้วต้ม ใส่น้ำร้อนๆใส่น้ำปลาแดกใส่หยังอะล่ะอันนี้ยายมันหลายแล้วยายไหวบ่บ่ต้มเบิด คันมันเป็นดูกเป็นหยังเฮาก็ตำเอาดุนค่ะตำให้มันแตกๆแล้วก็นี่เด้หัวหอมที่ยายไหวหั่นไว้นะ นี่บักพริกสดเอาซะ แล้วก็อัน มะนาวที่เฮาหั่นไว้นะเฮาก็บีบบักนาวลงเอาซะ บีบ บีบบักนาวให้มัน ให้มันเปรี้ยวมันค่อยแซ่บเอาซะบักนาวน้อยเฮานะพื้นบ้านเฮานะ นี่ เอาใส่อัน เฮาเบิ่งสมควรเอาแล้วก็ซีมเบิ่งเอาว่าโอ้มันพอดีแล้วบ่ซะอัน การปรุงการหยังนะแล้วก็เฮาก็บักพริกนี่ลงอะซะเนี่ยบักพริกที่เฮาหั่นนะแล้วแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ด แล้วแล้วแต่อันความเหมาะสมไผมัน อืมแล้วก็หอมมันดิหัวหอมแห้งอย่าลืมเด้อเฮ็ดก้อยเฮ็ดซุปนะมันอีมันอีแซ่บฉันว่านะ อืมแล้วก็ผงนัวใส่จักน้อยๆอะซะ เออผงนัวใส่จักน้อยๆแล้วก็ตำตำให้มันเข้ากัน ตำให้มันเข้ากันแล้วมัน แล้วเราก็เพิ่มน้ำนี้น้ำที่เราต้มซุปนะ น้ำน้ำที่คุยออกจากหม้อจ้ะ จ้ะน้ำน้ำซุปมัน เอาเอาลงใส่มันค่อยอัน มันค่อยนัวค่อยแซ่บเอาแซ่บพี่น้องเด้อเนี่ยยายไหวซีมให้เบิ่งเด้อบัดเนี่ยเด้ออืมยายไหวซีมให้ก่อนเด้อมึงเด้อ พูดอ่ะ อร่อยอร่อย อือหือแซ่บ มากินน้ำกันเด้อมาเมืองอุบลก็ได้กิน ซุปอึ่งพี่น้องยายไหวพาแซ่บนะกดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อเท่านี้ละจ้า <laughs>